ผู้บัญชาการทหารบก พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ มีนโยบายให้สานต่อแนวทางการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา โดยได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ดำเนินการต่อยอดการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอน และการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารในทุกมิติ เพื่อปรับให้เข้ากับความต้องการของนักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งเป็น Generation Z ที่มาพร้อมกับความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ชอบค้นคว้าหาความรู้ในโลกออนไลน์ ชอบความรวดเร็ว และชอบการแสดงออก จากคุณสมบัติดังกล่าวนั้น กองทัพบกจึงได้มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร และรูปแบบการฝึกนักศึกษาวิชาทหารให้ทันสมัย และมีสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจ ภายใต้สมมติฐาน ประสบการณ์ในห้องเรียนที่ดี นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ในการฝึกที่ดี โดยนำแนวคิด Active Learning มาใช้ เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติ มีส่วนร่วมในเนื้อหาการเรียนการสอน ผ่านการค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆในโลกออนไลน์เพิ่มเติมจากตำราเรียน นอกจากนี้ นักศึกษาวิชาทหารยังมีโอกาสได้เพิ่มพูนทักษะต่างๆ อาทิ วิชาการปฐมพยาบาล การบรรเทาสาธารณภัย จิตอาสา และวิชาผู้นำ ตลอดจนการเลือกสรรกิจกรรมให้นักศึกษาวิชาทหารได้ปฏิบัติ เช่น จิตอาสาพระราชทาน รด.จิตอาสา เป็นต้น ซึ่งขณะนี้ได้เข้าสู่ปีที่ 2 ของการดำเนินการ ผลการประเมินในทุกศูนย์ฝึกทั่วประเทศเป็นที่น่าพอใจ นักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึก มีความสนุก มีความสุขกับการเรียนรด.มากยิ่งขึ้น การปรับปรุงหลักสูตรในครั้งนี้ นับเป็นการปรับครั้งสำคัญที่ครอบคลุมในทุกมิติ ตั้งแต่เนื้อหารายวิชา รูปแบบการเรียนการสอน และประสบการณ์ในห้องเรียน รวมถึงพัฒนาศักยภาพครูฝึกให้สื่อสารกับนักศึกษาวิชาทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามโครงการครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารต้นแบบ โดยเข้าใจจิตวิทยาวัยรุ่น และเปลี่ยนจากการเป็นผู้สั่ง เป็นผู้ให้คำแนะนำ ภายใต้กรอบแนวทางตามหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมในการฝึกวิชาทหาร สำหรับนักศึกษาวิชาทหารชายและหญิงชั้นปีที่ 1-5 ซึ่งแบ่งเป็นการฝึกภาคปกติ 80 ชั่วโมง และการฝึกภาคสนาม 3-7 วัน ตามที่กำหนดของแต่ละชั้นปี เพื่อผลิตกำลังพลสำรองระดับผู้บังคับบัญชา นายทหารสัญญาบัตรกองหนุน และนายทหารประทวนกองหนุนให้กับกองทัพ และยังสามารถเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศอีกด้วย อย่างไรก็ตาม กองทัพบกได้ปรับรูปแบบการฝึกให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal โดยเฉพาะการเว้นระยะห่าง ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สวมหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ และบันทึกประวัติในการเข้าเรียน รวมถึงจัดนักศึกษาวิชาทหารในจำนวนที่เหมาะสม ไม่แออัด และมีการหมุนเวียนกันเข้ารับการฝึก ณ ศูนย์ฝึก สลับกับการเรียนออนไลน์ ทั้งนี้พัฒนาการของการฝึกนักศึกษาวิชาทหารในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ถือได้ว่ากองทัพบกกำลังเดินหน้าในการสร้างนักศึกษาวิชาทหารยุคใหม่ ที่เรียกว่า รด. New Gen โดยในปี 2564 หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและศูนย์ฝึกทุกหน่วย จะพัฒนาต่อยอดภารกิจที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ให้เกิดความสมบูรณ์ต่อไป ซึ่งในท้ายที่สุดผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรด.จะเป็นส่วนผสมหนึ่งทางสังคม ที่ร่วมกันพัฒนาเยาวชน Generation Z ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ พร้อมเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป